หูไทเฮา พระมารดาของเสี้ยวหมิงตี้ ฮ่องเต้ราชวงศ์เว่ยเหนือ ในยุคประวัติศาสตร์จีน ราชวงศ์เหนือใต้ หูไทเฮาว่าราชการหลังม่าน เหนือฮ่องเต้นับเป็นเวลากว่า 1 ทศวรรษ สิ่งที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักในประวัติศาสตร์ คือเธอวางยาพิษปลิดชีวิตฮ่องเต้เสี้ยวหมิงตี้ ซึ่งเป็นลูกชายในไส้ของเธอเองได้อย่างลงคอ กลายเป็นเหตุการณ์เกลียวกราวในประวัติศาสตร์ เธอจึงถูกจัดเป็นหนึ่งในไทเฮาที่ร้ายกาจในประวัติศาสตร์จีน ก่อนอื่นครับต้องเล่าถึงราชวงศ์เว่ยเหนือให้ทราบเป็น background สักเล็กน้อยให้ท่านพอเข้าใจ ราชวงศ์จิ้นของตระกูลซือมา หรือสุมา นึกไม่ออกให้นึกถึงสุมาอี้ครับ เพราะสุมาอี้แห่งสามก๊กเป็นบรรพบุรุษของราชวงศ์จิ้น หลังจากเกิดกบฏ8อ๋องครับ ราชวงศ์จิ้นก็ตกต่ำลงทุกวันแผ่นดินแตกแยกเป็น16ก๊กราชวงศ์จิ้นอพยพลงใต้ประวัติศาสตร์เรียกจิ้นตะวันออก และล่มสลายในปีค.ศ. 420 แผ่นดินจีนแยกเป็นเหนือและใต้ ประวัติศาสตร์จึงเรียกยุคนี้ว่ายุคราชวงศ์เหนือใต้ กินเวลายาวนานกว่า 169 ปี ราชวงศ์ทางเหนือนั้นครับเป็นชนเผ่ากลุ่มน้อยทั้งสิ้นราชวงศ์เว่ยเหนือคือราชวงศ์แรกที่ก่อตั้งขึ้นในภาคเหนือโดยเผ่าเซียนเป่ยตั้งแต่ค.ศ. 386 โดยทั่วปากุย ประวัติศาสตร์เรียกเต้าอู่ตี้ มีเมืองหลวงที่ผิงเฉิง ปัจจุบันคือเมืองต้าถงในซานซี ต่อมาครับเซี่ยวเหวินตี้ได้ย้ายเมืองหลวงมาที่ลั่วหยางในปีค.ศ. 493 พร้อมเปลี่ยนชื่อตระกูลจากทั่วป่าซึ่งฟังดูเหมือนคนป่าคนเถื่อนเป็นหยวน เพื่อให้มีความเป็นสากลแบบจีนๆและไพเราะเสนาะหูมากยิ่งขึ้น ทีนี้ครับก็มาเข้าเรื่องหูไทเฮาครับ นางเอกของเรื่องนี้ หูไทเฮาสาวตระกูลหูเกิดที่หลินจิงในอันติง ปัจจุบันคืออำเภอเจิ้นหยวนมณฑลกานซู่ เธอเป็นลูกสาวของหูกวาเจิน มีตำแหน่งเป็นหูสื่อโห หูไทเฮาครับ มีคนเรียกเธออย่างกิ๊บเก๋ว่า หูเซียนเจิน บางเอกสารก็เรียกเธอว่าหูเฉิงหัว แต่ถ้าถามว่าชื่อจริงๆนั้นคืออะไรไม่มีใครตอบได้ ซึ่งเป็นธรรมดาครับที่ลูกสาวสมัยก่อนมักไม่มีชื่อเป็นชิ้นเป็นอันเหมือนลูกผู้ชายที่มักจะได้ชื่อดีเลิศประเสริฐศรี บางคนชื่อดีแต่ทำตัวเลวระยำ ตรงข้ามชื่อก็มีไม่น้อย เส้นทางการเข้าวังหลวงราชสำนักเว่ยเหนือนั้นครับ เกิดขึ้นจากอาหญิงของเธอที่บวชเป็นชีและมีฝีปากดีในการบรรยายธรรมะจนฮ่องเต้เสวียนอู่ตี้ผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาแบบตัวยงติดงอมแงมต้องเชิญอาหญิงของนางสาวหูเข้ามาบรรยายธรรมให้ฟังบ่อยๆแม่ชีหูไม่บรรยายเฉพาะธรรมเท่านั้น แต่ยังทำตัวเป็นแม่สื่อแม่ชักเชื่อมทางรักพรรณนาถึงความสวยของผู้เป็นหลานสาว ให้เสวียนอู่ตี้ฟังด้วย แม้เสวียนอู่ตี้จะเลื่อมใสในพุทธศาสนา แต่ราคะกามตัณหายังไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือดพอได้ยินว่าแม่ชีมีหลานสาวสุดสวยก็หูผึ่งจนเก็บอาการความลามกไม่อยู่ และยิ่งเป็นคำพูดของแม่ชีผู้ทรงศีลย่อมต้องพูดความจริงทุกประการไม่มีโกหกพกลม และแล้วนางสาวหูก็ได้ถวายตัวเป็นนางบำเรอของเสวียนอู่ตี้ในตำแหน่งชงหัว พระสนมหูมีป้าเป็นแม่ชีเธอจึงไม่ได้ไร้ความรู้ทึมทื่อเสียเลยทีเดียว ว่ากันว่าครับ เธอเป็นผู้หญิงที่เฉลียวฉลาดและมีความรู้เรื่องพุทธศาสนาไม่น้อย จึงสามารถบรรยายธรรมให้เสวียนอู่ตี้ฮ่องเต้ฟังได้ทุกค่ำคืน จนในที่สุดเธอก็ท้องหน่อเนื้อเชื้อมังกร ซึ่งสตรีในฮาเลมของเสวียนอู่ตี้ไม่มีใครอยากตั้งท้อง ถ้าท้องก็ภาวนาให้เป็นลูกสาวทุกคนต้องคิดว่าแปลกใช่ไหมครับ โอเค ผมจะเล่าให้ฟัง กฎของราชวงศ์เว่ยเหนือครับ มีว่าถ้าโอรสของนางบำเรอคนใดนะครับ ได้รับการแต่งตั้งเป็นองค์รัชทายาท ผู้เป็นแม่ก็ไม่มีสิทธิ์จะอยู่บนโลกนี้ต่อไป ต้องถูกประหาร เมื่อมีกฎที่ไร้มนุษยธรรมมากถึงเพียงนี้ครับเหล่าสตรีในฮาเลมของฮ่องเต้จึงไม่ประสงค์จะตั้งครรภ์ เกิดหลีกเลี่ยงไม่ได้ตั้งครรภ์ขึ้นมา ถ้าใจกล้าสักหน่อยก็อาศัยการทำแท้ง แต่ถ้าใจไม่ถึงก็ต้องฝากชีวิตไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองเคารพนับถือ ขอให้ลูกเกิดมาเป็นผู้หญิงจะได้หมดสิทธิ์ในการชิงตำแหน่งองค์รัชทายาทผู้สืบทอดบัลลังก์ดังนั้นเสวียนอู่ตี้ครับจึงไม่มีลูกชายแม้แต่คนเดียวแต่พระสนมหูนางใจกล้ามาก เมื่อตั้งท้องแล้ว พระสนมนางอื่นที่เป็นห่วงเธอแนะนำว่าทำแท้งเสียเถอะชีวิตจะยืนยาวกว่า แต่พระสนมหูยืนยันเสียงแข็งว่าหัวเด็ดตีนขาดก็จะคลอดลูกชาย และเธอพร้อมยอมตายเพื่อให้ลูกชายได้เป็นรัชทายาท เพราะเธอทนเห็นราชวงศ์เว่ยเหนือขาดผู้สืบทอดไม่ได้ ปีค.ศ.
510 นางหูจึงได้ให้กำเนิดลูกชายตัวน้อยนามว่าหยวนสวี่แต่พอให้กำเนิดลูกชายแก่ฮ่องเต้แล้วชีวิตก็ใช่ว่าจะสดใสเหนือกว่าสตรีใดในแผ่นดินเพราะทันทีที่นางหูเกิดลูกครับเสวียนอู่ตี้ก็เป็นโรคจิตทันทีหวงลูกชายยิ่งกว่าอะไรทั้งปวงสั่งแยกแม่แยกลูกทันทีไม่ยอมให้สนมหูเลี้ยงดูบุตรชายแม้แต่ฮองเฮาเก่าก็พบปะเด็กชายตัวน้อยไม่ได้ เสวียนอู่ตี้จ้างแม่นมซึ่งมีประสบการณ์ช่ำชองมือทองของแผ่นดินเป็นผู้เลี้ยงดูลูกชายของตนจนหยวนสวี่อายุได้2 ขวบค.ศ. 512 ก็ได้แต่งตั้งเป็นองค์รัชทายาทและเสวียนอู่ตี้ได้ยกเลิกกฎการประหารพระมารดาขององค์รัชทายาทนางหูจึงมีชีวิตรอดมาได้ค.ศ. 515 เสวียนอู่ตี้ในวัยเพียง32 ปีสวรรคตกระทันหันหยวนสวี่องค์รัชทายาทขึ้นสืบต่อราชบัลลังก์เป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ประวัติศาสตร์เรียกเสี้ยวหมิงตี้เกาฮองเฮาได้เลื่อนเป็นไทเฮาขณะที่นางหูซึ่งเป็นแม่แท้ๆได้ยกสถานะเป็นไท่เฟยเหตุการณ์เป็นเช่นนี้สตรีสองคนจึงอยู่ร่วมถ้ำกันไม่ได้เกาไทเฮาก็หาทางกำจัดหูไท่เฟยฝ่ายหูไท่เฟยและญาติก็หาทางเตะเกาไทเฮาออกจากวังผลสุดท้ายเกาไทเฮาถูกจับโกนหัวบวชเป็นแม่ชีหูไท่เฟยขยับเป็นหูไทเฮาแอนกลืนว่าราชการหลังมาดเพราะเสี้ยวหมิงตี้ยังเป็นเด็กน้อยปากยังคาบนมอยู่อายุเพียง5 ขวบ หูไทเฮากลายเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดของรัฐบาลเว่ยเหนือโดยเหล่ารัฐมนตรีขุนนางยกย่องเธออย่างสูงสุดถึงขั้นเรียกว่าเตียนเซี่ยหรือฝ่าบาทส่วนหูไทเฮาก็เรียกแทนตัวเองว่าเจิ้นซึ่งเป็นคำที่ฮ่องเต้ใช้แทนตัวเองเวลาพูดคุยกับขุนนางฤดูหนาวค.ศ. 515 ครับหยวนหมี่เจ้าจุนหวังกษัตริย์เจ้าจุนนิสัยมุทะลุเกิดคลุ้มคลั่งเพราะได้รับคอมเมนต์ว่าเจ้าจุนหวังใช้ทหารเพื่อธุรกิจส่วนตัวหยวนหมี่ระบายโทสะกับผู้ใต้บังคับบัญชาโดยสั่งเฆี่ยนตีหัวหน้าทหารและลูกน้องอีก5 คน 200 ครั้งแต่ยังไม่หนำใจหยวนหมี่ยังสั่งทรมานและตบท้ายด้วยการตัดคอของทั้ง6 คนอย่างไร้เหตุผลคนทั้งเมืองต่างตกตะลึงตื่นกลัวถึงความซาดิสผิดมนุษย์มนาของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นถึงกษัตริย์ผู้คนในเมืองมารวมตัวกันที่ประตูเมืองและตะโกนประท้วงร้องโหยหวนจนหยวนหมี่ขวัญหนีดีฝ่อตาลีตาเหลือกหนีขึ้นไปบนหอคอยหูไทเฮาทราบเรื่องจึงส่งกองกำลังมาช่วยแก้ไขสถานการณ์ หยวนหมี่ถูกปลดจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดและกลับมาที่ราชสำนัก แม้จะพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการ แต่หูไทเฮาจูบกระหม่อมปอบขวัญหยวนหมี่ด้วยการให้ตำแหน่งขุนนางในราชสำนัก และยังไม่มีการสืบสาวเอาเรื่องแต่อย่างใด เพราะเห็นว่าหยวนหมี่เป็นหลานเขยผัวของหลานสาวเธอ ในปีค.ศ. 519 จางจงยี่เสนอให้ปฏิรูประบบราชการโดยไม่อนุญาตให้ทหารเข้ามาเล่นการเมืองเป็นขุนนางพลเรือน สร้างความไม่พอใจให้ทหารการเมืองเป็นอย่างมาก จึงบ้าเดือดก่อการจลาจลบุกโจมตีกระทรวงข้าราชการและบุกไปบ้านของจางจงยี่ ฆ่าและสังหารตระกูลจางอย่างป่าเถื่อนอุกอาจหูไทเฮาสั่งจับกุมนายทหารผู้ก่อความไม่สงบ 8 คนมาตัดคอ และไม่ยอมที่จะปฏิรูประบบราชการ ในทางประวัติศาสตร์ครับมองว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความไม่สงบและทำให้ราชวงศ์เว่ยเหนือล่มสลายในเวลาต่อมา แม้ในบ้านเมืองจะเต็มไปด้วยคนเถื่อนคนกลาง แต่หูไทเฮาไม่ได้ใส่ใจในการแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างจริงจังนางยังคงเพิกเฉยทำตัวอยู่เหนือปัญหา และยังสดใสร่าเริงราวไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย มอบรางวัลให้ขุนนางตามอำเภอใจ นับวันท้องพระคลังร่อยหรอ เป็นภาระของประชาชนที่ต้องตรากตรำทำงานหนักเพื่อจ่ายภาษีเลี้ยงดูผู้ปกครองบัดซบ ด้วยความที่หูไทเฮาคลั่งไคล้พุทธศาสนาเป็นชีวิตจิตใจจึงให้ความสำคัญกับด้านนี้เป็นพิเศษ ถึงขั้นสั่งให้แต่ละจังหวัดสร้างหอถวายพระพุทธเจ้าทั่วแผ่นดิน สิ่งที่ตามมาก็คือภาระทางการคลัง แม่ไม้ยังสาวหูไทเฮายังมีเรื่องเช้าโชว์ เพราะใจถึงยิ่งกว่าผู้หญิงคนใดในยุค แบบไม่ต้องแอ๊บแบ๊วเป็นนางเอกผู้รักนวลสงวนตัว ก็มันคันนี่คะ เธอสั่งให้หยวนอี้ชิงเหอหวัง ซึ่งเป็นที่นิยมในหมู่ประชาชนและข้าราชการ ยอมอ่อนน้อมถ่อมตนและขึ้นเตียงหลับนอนระเริงเพิงกามกับเธอแต่โดยดี เธอตอบแทนการทำงานหนักของหยวนอี้ โดยการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้ารัฐบาล ในราชสำนักมีตัวเฮียอยู่2ตัวคือหยวนชาและขันทีหลิวเถิง หยวนอี้จึงใช้โอกาสที่เป็นนายบำเรอคนโปรดของพระมารดาฮ่องเต้เสียตัวไม่เสียเปล่า อย่างน้อยแผ่นดินต้องได้ประโยชน์ หยวนอี้พยายามจัดการควบคุมอำนาจของตัวเงินตัวทองทั้งสองตัวนี้ โดยยัดข้อกล่าวหาว่าเป็นกบฏปรากฏว่าจระเข้น้อย2ตัวเมื่อโดนคุกคามจากชู้รักพระพันปีก็กลัวหัวจะหลุดจากบ่าจึงรีบแจ้นไปฟ้องเสี้ยวหมิงตี้ฮ่องเต้ฟันน้ำนม ทำให้หยวนอี้ถูกสังหาร ส่วนหูไทเฮาถูกกักขัง อำนาจในราชสำนักตกอยู่ในมือของหยวนชาและขันทีหลิว สองตัวเฮียนี้พอได้อำนาจก็ไม่ได้ทำหรือคิดสร้างอะไรเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชน มีแต่จะทุจริตคอร์รัปชันหาผลประโยชน์ใส่ตัว วันๆได้แต่เสพสุขให้สุดติ่ง จัดงานรื่นเริงเลี้ยงฉลองไม่บรรยะบรรยัง ดื่มเหล้าเข้าหอล่อกามไม่หยุดหย่อน ให้วงวานญาติเครือเข้าสู่ตำแหน่งใหญ่โตกอบโกยสูบกินกันอย่างสวาปามหาคนดีๆแทบไม่เจอท่านลองคิดถึงสภาพเอาเถอะครับ เน่าเฟะแค่ไหน ตั้งแต่การปกครองอันหย่อนยานของหูไทเฮาเรื่อยมาจนถึงรัฐบาลโจรหยวนชา ประชาชนเดือดร้อนทั่วแผ่นดิน ความอดทนต่อชนชั้นปรสิตหมดลง ก็พากันลุกฮือขึ้นมาต่อต้านรัฐบาลโจรหลายก๊กหลายกลุ่ม หยวนซีจงซานหวังซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับหูไทเฮาและหยวนอี้ เห็นเป็นโอกาสอันดีที่จะล้างแค้นให้กับหยวนอี้ จึงได้ก่อการกบฏและฟื้นฟูอำนาจของหูไทเฮา แต่หยวนชาปราบลงเสียก่อนจึงก่อการไม่สำเร็จเสร็จโรงเรียนหยวนชา ปีคศ 521 แม่ทัพซีคังเฉิงก็เป็นอีกรายที่พยายามฟื้นฟูอำนาจของหูไทเฮา แต่ล้มเหลวเช่นกันถูกหยวนชาจับประหาร คศ 523 ยังเกิดกบฏอีกหลายกลุ่ม เพราะไม่พอใจกับการปกครองที่กดขี่ของราชวงศ์เว่ย ในปีคศ 525หยวนฝาเซิงซึ่งเคยเป็นเพื่อนสนิทของหยวนชาเห็นว่ารัฐบาลหยวนชาเพื่อนรักอาการร่อแร่มีแต่จะพังภาพในเร็ววัน หยวนฝาเซิงจึงกลายเป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อลุกขึ้นมาก่อการยึดอำนาจเช่นกัน แต่คนที่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนมากกว่าผลประโยชน์ของประชาชน ก็ไม่อาจก่อการลุล่วงสำเร็จจนต้องหนีไปขายตัวให้ศัตรูอย่างราชวงศ์เหลียงถึงตอนนี้หยวนชาเห็นว่าหยวนฝาเซิงอดีตเพื่อนรู้ใจเป็นภัยคุกคามยิ่งกว่าหูไทเฮาหยวนชาและหูไทเฮาที่เป็นศัตรูกันมาหลายปีจึงหันมาสบตากันได้บ้างเล็กน้อยหูไทเฮาเจ้าแผนการร่วมมือกับหยวนหยงตลบหลังปลดหยวนชาในข้อหาเป็นเพื่อนกับหยวนฝาเซิงหูไทเฮายิ้มแป้นประกาศตัวเป็นผู้สำเร็จราชการอีกครั้งกลับมาหนนี้หูไทเฮาเฉียบขาดกวาดล้างราชสำนักเว่ยครั้งใหญ่พรรคพวกของหยวนชาและขันทีหลิวเถิงถูกกำจัดจนเหี้ยนเตียนขณะที่หยวนชาและน้องชายหยวนกัวถูกบังคับให้ฆ่าตัวตายการฟื้นคืนชีพของหูไทเฮาเป็นรัฐบาลหูสอง หูไทเฮามารอบนี้จัดเต็มทั้งความเผด็จการและความลามก นางมีนายบำเรอชื่อเจิ้งหยานและตอบแทนนายบำเรอคนนี้ที่ทำงานหนักสนองตัณหาของนางได้อย่างยอดเยี่ยมเต็มความสามารถ เป็นขุนนางใหญ่กุมอำนาจในราชสำนัก และเลื่อนตำแหน่งให้หยวนหยงและหยวนลือน้องชายของหยวนซีการปกครองอย่างเผด็จการและสไตล์การใช้ชีวิตแบบผู้หญิงแซ่บๆ fierce fierce ทำให้ขุนนางในราชสำนักและเสี้ยวหมิงตี้ฮ่องเต้หุ่นเชิดไม่พอใจอยากอ้วกแตก การกบฏของชาวนาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่หูไทเฮายังร่าเริงอยู่กับชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยแต่ไม่เมื่อยกี่ หูไทเฮาส่งแม่ทัพนายพลไปปราบปรามเหล่ากบฏตามท้องที่ต่างๆ แต่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร และนางไม่ชอบฟังรายงานว่าการปราบปรามกบฏล้มเหลว คนใกล้ชิดจึงต้องทูลความเท็จว่าปราบกบฏเสร็จเรียบร้อยดี เมื่อแม่ทัพนายพลต้องการกองกำลังเสริมจึงถูกปฏิเสธไม่ได้รับการอนุมัติ เพื่อเสริมบารมีของตระกูลหู เธอจึงให้เสี้ยวหมิงตี้แต่งงานกับลูกสาวของลูกพี่ลูกน้องของเธอเพื่อเป็นฮองเฮา ขณะที่เสี้ยวหมิงตี้มีนางในดวงใจอยู่แล้วคือนางสนมปาน หูไทเฮานางหารู้ไหมว่าการแต่งงานในเครือญาติกันเช่นนี้มีแต่จะได้ผลผลิตที่สติปัญญาไม่สมประกอบ อันเป็นภัยอย่างหนึ่งของราชวงศ์ที่จะล้มหายตายจาก คศ. 528 สนมปานได้ให้กำเนิดบุตรสาว แต่หูไทเฮาประกาศว่าเป็นพระโอรส เสี้ยวหมิงตี้ฮ่องเต้วัยจ๊าบอายุ 18 ปีพร้อมเลือกตั้งแต่ยังต้องอยู่ภายใต้คำบงการของผู้เป็นแม่ และแม่ก็บริหารประเทศให้ดิ่งลงเหวทำสถิติให้ตกต่ำอย่างต่อเนื่องได้ทุกวัน จึงส่งจดหมายน้อยไปถึงแม่ทัพเอ้อจูหลงนายพลปิงโจ ให้บุกลั่วหยางเมืองหลวงปลดอำนาจหูไทเฮาและชูรัก เจิ้งหยานชูรักและซูเกอล่วงรู้แผนการจึงเป่าหูให้หูไทเฮาสังหารลูกชายของตนเสี้ยวหมิงตี้เสีย และหูไทเฮาก็ลงมือวางยาพิษปลิดชีพลูกชายในอกของตน จนถูกประวัติศาสตร์ตาหน้าว่าเป็นไทเฮาชั่วร้ายมากที่สุดองค์หนึ่ง เมื่อเทียบกับซูสีไทเฮา ความเลวร้ายของซูสีไทเฮาจึงดูจิ๊บจ้อยเล็กน้อยไปเลย หลังจากนั้นหูไทเฮาก็ประกาศให้พระธิดาของสนมป่าน ซึ่งนางอุปโลกลวงโลกว่าเป็นองค์ชายเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ ท่านนับกันแบบไม่ยึดธรรมเนียมอะไรครับ นับว่าองค์หญิงแบบเบาะองค์นี้เป็นฮ่องเต้ที่อยู่ในตำแหน่งสั้นที่สุดอีกพระองค์หนึ่ง พอความแตกแหกตาผู้คนไม่ได้นางจึงเลือกหยวนเจ้าลูกชายของหยวนเป่าหุยหลินเต้าหวังซึ่งมีอายุเพียง2 ขวบให้เป็นฮ่องเต้องค์ใหม่แต่เอ้อจูหลงไม่ยอมรับหยวนเจ้าเป็นฮ่องเต้โดยบิ๊กเออสนับสนุนหยวนจือโยให้เป็นผู้ชิงตำแหน่งฮ่องเต้ขณะที่เอ้อจูหลงนำทัพบุกลั่วหยางก็รีบประกาศให้หยวนจื้อโยเป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ประวัติศาสตร์เรียกเซี่ยวจวงตี้เมื่อฮ่องเต้ขึ้นครองราชย์สถานการณ์ในลั่วหยางระส่ำระสายเจิ้งหยานนายบำเรอของหูไทเฮาและซูเกอรีบสละเรือทิ้งหูไทเฮาทันทีไม่ใยดีในพระเดชพระคุณที่หูไทเฮาเลี้ยงดูแม้แต่น้อยส่วนแม่ทัพเจิ้งเสียนหูลูกพี่ลูกน้องของเจิ้งหยานพร้อมพรรคพวกก็ยอมจำนนต่อเอ้อจูหลงแต่โดยดีสถานการณ์จนตอกหูไทเฮาก็ว้าวุ่นเลยทีนี้สั่งให้ฮองเฮาและสนมของเสี้ยวหมิงตี้บวชเป็นชีโดยนางก็บอกว่าตนจะไปรักษาศีลด้วยเช่นกันเอ้อจูหลงถึงเมืองหลวงสั่งให้ขุนนางข้าราชบริพารแสดงความภักดีด้วยการจัดพิธีต้อนรับเสี้ยวจวงตี้ฮ่องเต้องค์ใหม่ให้สมพระเกียรติอีกด้านหนึ่งก็ส่งทหารม้าไปไล่ตามจับหูไทเฮาจอมแสบและหยวนเจ้าฮ่องเต้กำมะลอหูไทเฮาหนีไม่รอดถูกจับไปที่ค่ายเหออินเมื่อเจอหน้าบิ๊กเออร์เธอจึงแก้ตัวสารพัดชักแม่น้ำทั้ง10สายมาบรรยายความจำเป็นต่างๆนานาของเธอหวังว่าบิ๊กเออร์จะละเว้นชีวิตสตรีตัวน้อยๆเช่นเธอบิ๊กเออร์ขี้เกียจจะฟังหูไทเฮาพ่นน้ำลายสาธยายความเท็จสำรอกความชั่วจึงจับหูไทเฮาพร้อมฮ่องเต้น้อยกำมะลอที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวโยนลงแม่น้ำห่วงโหจบชีวิตผู้หญิงที่เคยอยู่สูงสุดของยอดพีระมิดอย่างน่าสมเพชในปีค.ศ. 528 อายุคาดการโดยประมาณตอนเสียชีวิตคือ 38 ปีไม่นานหลังจากนั้นครับน้องสาวของหูไทเฮาได้นำร่างของหูไทเฮาไปเก็บไว้ที่วัดซ่วงหลิงในปีค.ศ. 533 เซี่ยวอู่ตี้ฮ่องเต้ได้จัดพิธีฝังร่างของหูไทเฮาอย่างสมพระเกียรติเพราะเห็นว่าอย่างน้อยนางก็เคยเป็นถึงไทเฮาและพระราชทานพระนามหลังเสียชีวิตว่าหลิงหลิงคำนี้แปลว่าวิญญาณไม่รู้ว่าต้องการสื่อความหมายถึงอะไรเช่นกันประวัติศาสตร์เรียกหูไทเฮาว่าเสวียนอู่หลิงฮองเฮาหวังว่าท่านจะเพลิดเพลินจำเริญใจกับเรื่องนี้ผมเข้าใจว่าผมบรรยายดีงามพระรามเจ็ดเด็ดเวอร์บันเทิงใจ จนหลายท่านคิดว่าประวัติศาสตร์ที่ผมเล่าเป็นนิยาย กระผมต้องขอบคุณจากใจที่ติดตามกัน กดหัวใจ กดแชร์ แบ่งปันความสนุกกับเพื่อนพ้องน้องพี่ ฝากติดตามทุกช่องทางของต้าจีน สัมผัสประวัติศาสตร์จีนผ่านลีลาภาษาปัจจุบัน อารมณ์ขันกันสักหน่อย คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปต่อไป ขอบพระคุณครับ